วันนี้ช่อง J A Auto Garage ขอพาทุกคนไปพบกับรีวิวฉบับละเอียดของ Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ crossover ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้มีความทันสมัย ใช้งานง่ายและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่มากขึ้นกว่าเดิม Honda ตั้งใจพัฒนา hr-v รุ่นนี้ให้เป็นรถที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีโดยเฉพาะการใช้งานจริงที่ให้ความรู้สึกคล่องตัวประหยัดและมั่นใจในทุกเส้นทาง ทำให้ hr-v ปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่หลายคนจับตามองตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ดีไซน์ภายนอกของ Honda hr-v สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์สไตล์สปอร์ตแบบเรียบหรูของ Honda แต่มีการปรับสัดส่วนให้ดูทันสมัยขึ้น กระจังหน้าใหม่แบบโครเมียมเข้ม ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ลุคดุดันและคมชัดยิ่งขึ้น รวมถึงเส้นสายตัวรถที่ไหลลื่นรับกับมิติรถที่ถูกขยายเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความนิ่งและความบาลานซ์ในการขับขี่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยรวมแล้ว hr-v รุ่นนี้ให้ความรู้สึกทั้งเรียบ เท่และมีสไตล์ในแบบรถ crossover ระดับพรีเมียมที่หลายคนต้องชอบแน่นอน ห้องโดยสารภายในนั้น Honda จัดเต็มเรื่องพื้นที่และคุณภาพวัสดุ เบาะนั่งดีไซน์ใหม่กระชับและนั่งสบาย วัสดุภายในถูกยกระดับให้ดูพรีเมียมขึ้น ทั้งยังมีการปรับตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้งานง่ายกว่าเดิมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคมชัด และยังมีช่องชาร์จพอร์ตต่างๆ ให้ใช้งานอย่างครบครันระบบแอร์แยกอิสระสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังช่วยเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล และหนึ่งในจุดเด่นที่ hr-v ได้ชื่อเสียงมาโดยตลอดคือพื้นที่เก็บสัมภาระ ซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบให้สามารถจัดวางได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้นตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกกลุ่ม ในด้านสมรรถนะ Honda hr-v ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ตอบสนองดียิ่งขึ้น ทั้งยังมีระบบไฮบริดเวอร์ชันอัปเกรดที่ให้การประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นพร้อมแรงบิดที่ดีในรอบต้น ทำให้การออกตัวและการขับขี่ในเมืองลื่นไหลกว่ารุ่นก่อน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้รู้สึกนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นใจขณะเข้าโค้ง ตอบโจทย์ทั้งการวิ่งในเมืองและทางไกลที่ต้องการความนุ่มสบาย เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารยังถูกลดลงจากฉนวนเก็บเสียงที่ Honda ปรับปรุงใหม่ทำให้การเดินทางเงียบและผ่อนคลายกว่าเดิม ด้านระบบความปลอดภัย hr-v สองพันยี่สิบหก ยังคงให้มาครบเหมือนเคยพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่มีการทำงานแม่นยำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองพวงมาลัย ระบบเตือนรถในมุมอับสายตา และระบบแจ้งเตือนการจราจรด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นสภาพแวดล้อมได้ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะตอนจอดในพื้นที่แคบหรือถอยหลังเข้าซอง Honda ยังให้ความสำคัญกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคใหม่โดยการเพิ่มฟีเจอร์อัจฉริยะ เช่นการสตาร์ทรถและควบคุมฟังก์ชันบางอย่างผ่านแอปพลิเคชัน ระบบเปิดปิดประตูท้ายอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรี และการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบไร้สายที่มีความเสถียรสูงขึ้น hr-v รุ่นนี้จึงเหมาะกับผู้คนยุคดิจิทัลที่ต้องการความสะดวกสบายพร้อมเสมอ ความโดดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือคุณภาพการขับขี่ที่ถูกปรับให้บาลานซ์ขึ้นทั้งพลังและความประหยัด ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวหรือใช้เดินทางไกลที่ต้องการความนิ่งและความสบาย ก็ยังคงตอบสนองได้ดีทำให้ hr-v สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวเล็ก คนทำงานในเมือง หรือแม้แต่คนที่ต้องการรถที่ดูดีและพร้อมสำหรับทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวัน โดยรวมแล้ว Honda hr-v ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่พัฒนาให้ครบเครื่องมากขึ้นในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่ดูดีภายในที่กว้างฟีเจอร์ที่ครบเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำและสมรรถนะที่ลงตัวถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับใครที่กำลังมองหารถ crossover ที่มีความทันสมัยและรองรับการใช้งานทุกรูปแบบ และยังคงความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Honda ไว้อย่างสมบูรณ์ หากชอบการรีวิวแบบละเอียดจากช่อง J A Auto Garage อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ๆ และข้อมูลเด็ดๆสำหรับคนรักรถทุกคนด้วยนะครับ